สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ yasothara สิริภาประภากรจ้า วันนี้นะคะพาทุกท่านมาที่ เมือง Siem Reap หรือเสียมราชนะคะราชอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งถือว่าดินแดนแถบนี้นะคะเป็นแอ่งกระทะหรือเราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้านโบราณสถานโบราณวัตถุอย่างมากนะคะ ในวันแรกนะคะที่ยโสธราได้มาถึงนั้นนะคะก็เราได้มาทัศนาจรนะคะในตัวเมืองแล้วก็ศึกษา location ในด้านธุรกิจการเมืองการปกครองนะคะว่า ความเจริญหรือ สิ่งที่ ถูกสรรสร้างขึ้นมาในยุคปัจจุบันนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรมีบรรยากาศเป็นอย่างไร วันนี้นะคะยโสธราจะพาทุกท่านมารีวิวเมือง Siem Reap หรือเสียมราชนะคะว่า มีการพัฒนาไปถึงใดแล้วนะคะแล้วก็ จากที่เราได้เห็นนะคะเราจะเห็นถึงรถบัสนะคะแล้วก็รถ มอเตอร์ไซค์นะคะทุกยี่ห้อเลยนะคะแล้วก็รถจี๊ปนะคะแล้วก็ รถตุ๊กๆที่เป็นแบบใหม่ซึ่งเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะที่ยโสธราได้เดินทางมาที่นี่นี้ ลักษณะรถอย่างนี้ยังไม่ค่อยมีให้เห็นนะคะแต่พอมาครั้งนี้นะคะเป็นการเห็นที่ถือว่ามีรถทุกอย่างเลยนะคะเพื่อที่จะ เรียกว่าไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งการเปิดโรงแรมนะคะที่เมืองนี้นะคะก็มีนับ เป็นพันโรงแรมนะคะซึ่งถือว่าเป็นย่านเศรษฐกิจ นะคะ ของนักท่องเที่ยวนะคะที่เข้ามานะคะ แล้วก็ส่วนถนนนะคะก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะก็เป็นช่องพอที่การเดินทางจะไปได้แล้วก็ผู้คนก็จะเคารพกฎจราจรนะคะ สัญลักษณ์นี้ก็จะเป็นหน้าเกี้ยวนะคะ ก็จะเป็น ลักษณะเป็นถ้วยทองนะคะเป็นถ้วยขึ้นไป นะคะเป็นสัญลักษณ์ ใจกลางเมืองของ Siem Reap นะคะในย่านเศรษฐกิจที่พักนั่นเองนะคะ ทุกท่านจะต้องเข้าใจว่าในย่านที่พักนี้นะคะจะอยู่ห่างจากตัวกลุ่มโบราณสถานนะคะซึ่งชาวราชอาณาจักรกัมพูชานะคะจะให้ความเคารพแล้วก็จะให้ความเชื่อนะคะต่อโบราณสถานว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ของ พระมหากษัตริย์แล้วก็เคยเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมแล้วก็เป็นสถานที่สำคัญของ บ้านเมืองดังนั้นนะคะชาวกัมพูชาจะให้ความเชื่อต่อดวงวิญญาณแล้วก็ให้ความเชื่อต่อสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ดังนั้นการสร้างเมืองจึงต้องแยกออกมานะคะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดังนั้นการที่เราจะเดินทางไปเที่ยวชมโบราณสถานก็จะไปอีกที่หนึ่งนะคะเป็นต้นนะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสภาพเศรษฐกิจ นะคะและสังคมของชาวเมือง Siem Reap ว่า ในปัจจุบันนะคะ วันนี้ก็คือวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 นี้นะคะแหล่งท่องเที่ยวนะคะมีสภาพเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีผู้คนให้การมาเที่ยวชมมากมายหรือไม่อย่างไรนะคะ เพราะว่าในช่วงที่เศรษฐกิจขาลงซึ่งทั่วโลกนะคะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จากระบบเศรษฐกิจการเมืองการปกครอง จากระบบสงครามแล้วก็ต่างๆนะคะ ก็จะมีชาวกัมพูชาเนี่ยจะให้ความชาวต่างประเทศเนี่ยจะยังมาเที่ยวมากมายเหมือนเดิมหรือไม่นะคะ จากที่เราได้เดินทางมาเนี่ยเราก็ยังเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะที่ได้เดินทางมาเที่ยวอยู่ แต่ก็ไม่หนานะคะ ไม่หนาตาเท่าที่ควรนะคะ อันนี้จะเป็นสวนหย่อมนะคะ รอบนอกเมืองนะคะ รอบในเมืองนะคะ แต่จะเป็นสวนหย่อมภายในนะคะ เพื่อที่จะจัดเอาไว้ให้เกิดความร่มรื่นนะคะ เกิดความสวยงาม เดี๋ยวเราจะไปดูตลาดน้ำนะคะ สถานที่แห่งนี้คือตลาดน้ำนะคะ